สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติรอง VIP นะครับผมงวดประจำวันที่ 29 นะครับเดือน 5 2566 นะครับ สำหรับแนวทางนิเคอิ VIP นะครับผมก็อาจจะลงไม่ทันเนาะ ก็ผมลงแค่ในกลุ่มนะครับพี่เนาะนิเคอิผมลงไม่ทันนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางในรอบเช้านะครับพี่ตัวเปิดนะครับเปิดมาที่ 801 บวก 70 นะครับเนาะตัวเปิดในรอบเช้านะครับ เพราะว่าบางทีแล้วพี่ๆสมาชิกก็อาจจะชอบเล่นแนวทางตัวเปิดเนาะนะครับ สำหรับแนวทางผมขอสรุปผลในงวดของวันศุกร์นะครับพี่ๆวันศุกร์ที่แล้วเนี่ยของเราในรอบเช้ามารูด7นะครับในรอบปกติ นะครับตัวเจาะไม่มีเนาะเขาออก47ของเรามาสายรูดนะครับ ในรอบ VIP หลุดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายของเรามา ตัวเน้นตัวเจาะนะครับใครรูด8เนาะเข้าไปที่ 8118 ในตัวเน้นตัวเจาะ รอบ VIP หลุดนะครับอันนี้แนวทางของวันศุกร์นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าที่เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผม ก็ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับเพราะว่า เพิ่งเปิดหุ้นวันแรกเนาะหลังจากหยุดมา2วันนะครับผม วันนี้ที่ผมคิดคำนวณได้ก็ตรงกับตัวเปิดนะครับพี่ๆในสูตรนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ เลข7นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข8ก็จะเป็นในที่80 82 84 86 70 72 74นะครับแล้วก็78นะครับ หลักร้อย ผมให้ไปที่ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข2นะครับผมก็จะเป็นในที่2 8 7นะครับ2 7 2นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ2 8 7 2 7 2นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะในรอบเช้า นะครับ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับพี่ๆผมไม่วิ่งไปที่ 0 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 7 นะครับผม 01 06 08 09 นะครับ 71 76 78 79 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 0 7 9 นะครับ แล้วก็ 706 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆ ก็ตามนี้เลยนะครับสลับแนวทาง หุ้นของวันจันทร์เนาะนี่คือเช้าบ่ายนะครับเน้นรอบปกติลอง VIP แต่ว่าในรอบเช้า VIP อาจจะไม่ทันก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเช้านี้ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ